เมื่อนักศึกษา 5 ชีวิตเดินทางไปยังเทือกเขาอูรันในประเทศรัสเซีย เพื่อถ่ายทำสารคดี Dyatlov Pass อันโด่งดัง ที่นักปีนเขา 9 คนเสียชีวิตภายใต้สถานการณ์ลึกลับ และเป็นปริศนาพิศวงแก่ผู้คนทั่วทั้งโลกยาวนานกว่า 60 ปี วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังหุบเขากินคน Devil's Pass เป็นหนังปี 2013 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ วันนี้ลุงเท็ดมีโปรดีๆ มาแนะนำคอหนังนั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน NF Theater ในราคา 159 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง คอหนังไม่ควรพลาด โดยเฉพาะซีรีส์ไทยและเกาหลี รายการทีวีโชว์ สารคดี อนิเมะสุดมันก็มีให้รับชมครบทุกแนว รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ รับชมได้ตลอดเวลาโดยประวัติการดูไม่หาย มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน ยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด และพิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทลุ้นรับเงิน 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา NF Theater นะครับสำหรับเกมเมอร์ที่อยากสร้างชื่อจากเกม ROV ก็สามารถรวมตี้พิชิตอีเวนต์สานฝันในรายการทัวร์นาเมนต์ ROV 5v5 เพื่อเป็นหนึ่งในใต้หล้าและคว้าเงินรางวัล 10,000 บาทไปครอง แถมมีชื่อออกจากปากสองนักพากย์ชื่อดังในวงการอีสปอร์ตอีกด้วย หากคุณคือผู้กล้ามาร่วมเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบไปด้วยกันนะครับ เปิดเรื่องมาที่แฟ้มบันทึกเหตุการณ์ Dyatlov Pass ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในเดือนกุมภาพันธ์ปี 959 บนภูเขาโคเลสยาคิว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเทือกเขาอูรัน เขตแดนของสหภาพโซเวียตในขณะนั้น ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อนักปีนเขารัสเซีย 9 คนเสียชีวิตในสภาพอากาศติดลมในอีก 2 สัปดาห์ต่อมาหลังจากเข้าไปในถิ่นทุรกันดารของเทือกเขาอูราน โดยไม่สามารถหาคำอธิบายได้ คดีปิดลงยังแคลงใจเนื่องจากขาดหลักฐานชี้ชัดอย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้ยังคงเป็นที่พูดถึงจากผู้คนทั่วโลกในชื่อ Dyatlov Pass ตัดภาพมาที่ปัจจุบันฮอลลี่คิง นักศึกษาจิตวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยโอเรกอนกำลังบรรยายสั้นๆเกี่ยวกับเหตุการณ์ Dyatlov Pass ซึ่งมีผู้เสียชีวิตอย่างปริศนาจำนวนมากนำทีมโดยอีกอร์ดิยัตโลฟซึ่งล้มเหลวในการพาลูกทีมเอาชีวิตรอดกลับมาอย่างปลอดภัยดร.มาธาคิเทินศาสตราจารย์ด้านจิตวิทยา ซึ่งคาดหวังให้นักเรียนทำโปรเจกต์หาคำอธิบายที่น่าเชื่อถือมาให้ได้ ซึ่งต้องการให้พวกเขาเข้าไปสำรวจยังสถานที่จริงเพื่อทำความเข้าใจถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในอดีต ดังนั้นฮอลลี่จึงตั้งใจที่จะสร้างภาพยนตร์ร่วมกับเจนสันเพื่อนร่วมคณะเดียวกัน ประเด็นคือเธอได้รับเงินสนับสนุนจากทางโรงเรียน ซึ่งสามารถทำให้โปรเจกต์นี้ขับเคลื่อนต่อไปได้ อย่างไรก็ตามเจนสันไม่เชื่อเรื่องสิ่งลี้ลับและต้องการพิสูจน์ความจริง โดยเพ่งเป้าไปที่มูลเหตุของการฆาตกรรมมากกว่าฮอลลี่ยังสรุปรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางไปรัสเซีย โดยบินจากโอเรกอนไปมอสโก เพื่อต่อไปยังเซเลบีนก่อนไปยังจุดหมายปลายทางของพวกเขานั่นก็คือโคเลสยาคีนซึ่งเป็นภูเขาแห่งความตายซึ่งได้รับขนานนามในชนเผ่าแมนซีเนื่องจากมีการเสียชีวิตและหายตัวไปอย่างลึกลับตลอดประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาจากนั้นฮอลลี่พาแนะนำสมาชิกในทีมนั่นก็คือวิศวกรคุมเสี่ยงเดนิสเอเวอร์และผู้นำทางอีก2คนที่ประกอบไปด้วยแอนดี้แทเชอร์ประธานสภาสมาคมปีนเขาภาคเหนือซึ่งปีนเขามาแล้วเกือบทุกลูกในสหรัฐและอีกคนคือ JP Hauser ซึ่งใช้เวลา1ปีในการปีนเทือกเขาหิมาลัยโดยพวกเขามีอุปกรณ์สำหรับเดินทางและปีนเขาอย่างครบครันรวมไปถึงฝึกซ้อมบนลานสกีในท้องถิ่นเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเดินทางไปรัสเซียในวันที่ 25 มกราคม1 เดือนต่อมามีรายงานข่าวเกี่ยวกับนักเรียนชาวโอเรกอนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ 5 คนเห็นได้ชัดว่าฮอลลี่และลูกทีมก็ล้มเหลวในการมีชีวิตรอดกลับออกมาอย่างปลอดภัยเช่นกันโดยนักข่าวภาคสนามพบเพียงแค่เต็นท์และข้าวของเครื่องใช้เท่านั้นที่ระบุได้ว่าเป็นของพวกเขาโดยไร้ซึ่งสัญญาณชีวิตใดจากนั้นรายงานข่าวช่องอื่นก็ปรากฏขึ้นซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียที่มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนตั้งทฤษฎีเอาไว้ว่ามันอาจเป็นอุบัติเหตุที่น่าสลดใจจากภูเขาถล่มบ้างก็ว่าโดนเยติลักพาตัวไปจนถึงถูกยานอวกาศจากนอกโลกดูดกลืนชีวิตและชนเผ่าท้องถิ่นอย่างแมนซี่เชื่อว่าการหายตัวไปนั้นมีสาเหตุมาจากการบิดเบือนทางมิติเวลาที่ทำให้สองโลกมาชนกันที่ซึ่งคุณสามารถก้าวจากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่งสู่โลกแห่งวิญญาณในรายงานข่าวฉบับที่ 3 ซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายมีการระบุว่าเจ้าหน้าที่สามารถกู้คืนวิดีโอ footage ที่ถ่ายโดยนักปีนเขาในรัฐโอเรกอน 5 คนที่หายตัวไปซึ่งปฏิเสธที่จะเผยแพร่เนื้อหาต่อสาธารณะอย่างไรก็ตามไม่คณามือเหล่าแฮกเกอร์ที่ลักลอบนำภาพส่วนหนึ่งออกมาเผยแพร่ต่อผู้คนเผยให้เห็นฮอลลี่ที่กำลังหวาดกลัวและร้องไห้กับเพื่อนร่วมกลุ่มขณะเจนสันที่รู้สึกประหม่าพยายามปลอบโยนเธอก่อนที่ภาพจะขาดหายไป 1 เดือนก่อนหน้านี้คณะถ่ายทำของฮอลลี่กำลังมีช่วงเวลาที่ตื่นเต้นและท้าทายเมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงรัสเซียและกำลังขึ้นรถไฟจากเซเลบีไปยังเมืองอีสเดลระหว่างทางฮอลลี่เริ่มสัมภาษณ์ลูกทีมโดยตั้งคำถามถึงเหตุผลที่ร่วมเดินทางมาด้วยซึ่งคำตอบที่ได้ล้วนเป็นไปในทางเดียวกันนั่นก็คือต้องการรู้ความจริงเมื่อพวกเขามาถึงเมืองอีสเดลก็ได้แวะไปสัมภาษณ์พี่ยอดคาลอซึ่งเป็นสมาชิกคนที่ 10 ของดิยัตลอฟที่เหลือรอดชีวิตซึ่งล้มป่วยในวันแรกของการเดินทางและต้องกลับมาก่อนซึ่งภายหลังก็ได้เสียสติและอยู่ในโรงพยาบาลจิตเวชตั้งแต่นั้นมาอย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ออกมาขับไล่ไม่ให้พวกเขาเข้าใกล้สถานพยาบาลแห่งนี้โดยเรียกร้องให้พวกเขาหยุดถ่ายทำด้วยความโกรธและบอกว่าพี่ยอดคาลอฟตายไปนานแล้วเมื่อฮอลลี่ถามถึงสาเหตุกลับไม่ได้รับคำตอบครู่ต่อมาหนึ่งในนั้นเห็นชายชราคนหนึ่งที่หน้าต่างชั้นบนจึงเกิดความสงสัยว่านั่นอาจจะเป็นคารอฟก็ได้ ก่อนที่ชายชราจะชูป้ายที่วาดด้วยมือเป็นภาษารัสเซียว่าจงอยู่ให้ห่างจากที่นั่นแต่ก่อนที่ฮอลลี่จะถามชายชราให้ชัดเจนว่าต้องการสื่อถึงอะไรเขาก็ถูกพาออกไปจากตรงนั้นเสียก่อนตกดึกพวกเขาไปยังบาร์ในท้องถิ่นเพื่อมองหาคนที่สามารถให้พวกเขาติดรถไปลงที่เมืองวิสไฮจนพบเข้ากับเซอร์เกย์ซึ่งเสนอจะพาพวกเขาไปด้วยรถบรรทุกโดยอธิบายว่าวิสไฮเป็นเมืองที่ใกล้ที่สุดในบรรดาเส้นทางที่พวกเขาจะไปและในเช้าวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็โดยสารฝ่าเส้นทางเยือกแข็งอีกกว่า40 ไมล์จนมาถึงจุดหมายเซอร์เกย์ถามว่าอยากสัมภาษณ์ป้าของเขาหรือไม่ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมค้นหาที่ขึ้นไปกู้ภัยกลุ่มดยัตลอฟในการสัมภาษณ์เธอเปิดเผยว่าจริงๆแล้วไม่ได้มี9ศพตามรายงานที่ระบุเนื่องจากเธอนับได้ทั้งหมด11ศพด้วยกันหลังสนทนาจบการเดินทางก็เริ่มต้นขึ้นแอนดี้และเดนิสเริ่มพูดหยอกล้อว่ามันอาจเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวจริงๆก็ได้หรือไม่ก็อาจมีกองทัพที่ทำการทดลองลับซุกซ่อนอยู่หลังเดินทางลึกเข้าไปจนผ่านหุบเขาโคเลสยาคีซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่าพวกเขามาถูกทางและเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นเรื่อยๆจึงตัดสินใจพักเอาแรงและค้างคืนบริเวณข้างเคียงตกดึกเจนสันส่องกล้องมองแสงสีเขียวบนท้องฟ้าและบอกกับเดนิสว่าก่อนวันที่ทีมของดยัตลอฟเสียชีวิตพวกเขาก็เห็นแสงสีเขียวนี้เช่นกันซึ่งแน่นอนว่าเจนสันไม่เชื่อคำกล่าวอ้างนี้และในเช้าของวันรุ่งขึ้นพวกเขาก็ต้องประหลาดใจให้กับรอยเท้าขนาดมหึมารอบๆเต็นท์น่าแปลกคือรอยเท้าเหล่านี้เริ่มต้นและสิ้นสุดลงกลางทางแถมยังเป็นร่องรอยของเท้าเปล่าราวกับเหยียบย่ำบนผิวหิมะโดยไม่สวมบูท JP และแอนดี้ที่เห็นร่องรอยพิศวงนี้รู้สึกไม่ตลกด้วยและกล่าวหาว่าฮอลลี่คือผู้ที่สร้างมันขึ้นมาเธอปฏิเสธเรื่องนี้อย่างหนักแน่นแม้ว่านี่จะเป็นการถ่ายทำสารคดีแต่ก็ไม่มีเหตุผลใดที่เธอจะปลุกปั่นโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงหลังออกเดินทางต่อแอนดี้ฟุ้งซ่านว่าหากไม่ใช่ฝีมือของฮอลลี่นั่นแปลว่าเมื่อคืนอาจมีคนมาสอดแนมพวกเราก็ได้เป็นเวลาเดียวกับที่มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้นพร้อมกับคลื่นสัญญาณที่ถูกรบกวนแต่ไม่ว่าจะเดินหาทิศทางไหนกลับไม่พบต้นตอที่ตามหาซ้ำบริเวณสถานีตรวจตายังพบว่ามีรอยเท้าเกิดขึ้นเช่นกันไม่ว่ามันคือตัวอะไรแต่ฮอลลี่รู้สึกว่าเธอต้องพิสูจน์ได้เห็นกับตาจึงปีนขึ้นไปดูบนสถานีซึ่งก็พบเข้ากับลิ้นมนุษย์ถูกตัดยัดอยู่ข้างในฮอลลี่ตกใจจนลมกลิ้งและตระหนักได้ว่าสถานการณ์ตอนนี้เริ่มไม่ปลอดภัยคนในทีมเริ่มถกเถียงว่าอาจเป็นสัตว์ดุร้ายที่ออกล่าเหยื่อบริเวณนี้เจนสันที่ไม่เคยเชื่อในเรื่องสิ่งลี้ลับยังขนหัวลุกและหวาดกลัวกับเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งรอยเท้าที่ไม่สามารถระบุที่มาประกอบกับคลื่นเสียง4 เมกะเฮิรตซ์ที่รบกวนหูตลอดเวลาจนอาจทำให้กลายเป็นบ้าได้ง่ายๆขณะฮอลลี่พูดให้เจนสันคลายความกังวลด้านหลังไกลออกไปเผยให้เห็นร่างปริศนากำลังวิ่งผ่านแต่ไม่มีผู้ใดสังเกตเห็นมันจากนั้นฮอลลี่สร้างสถานการณ์จำลองให้เหมือนวันที่นักปีนเขาทั้ง9คนเสียชีวิตในปี 1959 โดยอธิบายสาเหตุการตายของแต่ละคนในเอกสารรายงานณวันนั้นมีพลังงานบางอย่างที่ทำให้คณะเดินทางต้องกระเสือกกระสนไปคนละทีท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 17 องศา ก่อนพบเป็นศพกระจายอยู่ไม่ห่างกันทั้งถูกทุบที่กะโหลกศีรษะหลายแห่งบางศพพบสารกัมมันตรังสีปะปนจำนวนมากบางศพลิ้นหายไปจากปากหรือแม้กระทั่งซี่โครงหักหลายแห่งอย่างไรก็ตามแพทย์วินิจฉัยว่าทั้งหมดตัวเย็นจัดซึ่งอาจตายเพราะทนต่อสภาพอากาศไม่ไหวหลังการบรรยายจบลงแอนดี้พบว่า GPS เกิดขัดข้องและ JP พบว่ามาตรวัดความสูงก็รวนเช่นกันรวมไปถึงเข็มทิศที่ทำงานแปลกๆราวกับวัตถุคลื่นสนามแม่เหล็กรบกวนทำนักปีนเขาที่มีประสบการณ์มาแล้วมากมายอย่างแอนดี้ถึงกับต้องชวนกลับเนื่องด้วยสภาพการไม่ต่างอะไรกับคนตาบอดที่กำลังเดินทางอย่างไร้จุดหมายอย่างไรก็ตามฮอลลี่อ้างว่าผู้คนยุคหินยังสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้หลายพันปีโดยไม่มีแผนที่ดังนั้นก็ไม่น่าใช่เรื่องยากอะไรเมื่อรัตติกาลมาเยือนฮอลลี่ลองใช้เครื่องวัดกัมมันตรังสีตรวจดูพื้นที่โดยรอบซึ่งก็พบว่ามีสารปนเปื้อนอยู่บริเวณนี้จำนวนมากเจนสันจึงอนุมานว่าอาจเป็นยูเรเนียมก็ได้แต่แล้วฮอลลี่พบชั้นน้ำแข็งบนเนินเขาที่เบาบางกว่าพื้นด้านล่างที่น่าฉงนใจไปกว่านั้นคือมีประตูโลหะที่ซุกซ่อนอยู่ข้างๆก่อนพบว่ามันถูกล็อกจากภายนอกเพื่อกักขังบางสิ่งเมื่อกลิ่นของความโชคร้ายลอยเตะจมูกทั้งคู่จึงล้มเลิกที่จะเปิดมันแล้วรีบกลับไปยังแคมป์ที่พักโดยไม่ปริปากเล่าให้ใครฟังและจบลงด้วยการแยกย้ายกันเข้านอนโดยแอนดี้และเดนนิสที่ถูกชะตากันก็ได้เข้าไปแอบพอดรักกันในเต็นท์และไม่นานหลังจากนั้นก็กลายเป็นของกันและกันในที่สุดหลงเหลือแค่ฮอลลี่และ JP ที่ดูเหมือนจะคุยกันถูกคอทิ้งให้เจนสันเผชิญกับความเปลี่ยวเหงาเพียงลำพังกลางดึกทั้งหมดตกใจตื่นเพราะเสียงคำรามของภูเขาหิมะก่อนถล่มลงมาโดยไม่ทันตั้งตัวกวาดเอาเหล่านักสำรวจกระจัดกระจายไปคนละที่หลังมหันตภัยสงบลงพบว่าช่างกล้องเดนิสเสียชีวิตเพราะถูกหินทับส่วนแอนดี้ขาหักซึ่งตกอยู่ในอาการโคม่าส่วนคนที่เหลือทะเลาะเพราะคิดเห็นไม่ตรงกันเจนสันบอกว่าเขาเห็นคนจุดระเบิดบนเนินเขาแต่ JP แย้งว่าเกิดจากชั้นหินทรุดตัวส่วนฮอลลี่คาดเดาว่าต้องเป็นพวกทหารที่พยายามฆ่าพวกเราเพื่อปิดปากเพราะความไม่ชัดเจนส่งผลให้ทั้งหมดเริ่มเสียสติไปตามๆกันแต่อาการบาดเจ็บของเพื่อนก็ดึงสติทุกคนกลับคืนมาและช่วยกันปฐมพยาบาลหลัง JP ดัดกระดูกที่ขาของแอนดี้ให้เข้าทีทำให้ความเจ็บปวดของชายหนุ่มทุเลาลงและเมื่อรุ่งเช้ามาเยือน3คนที่เหลือร่วมกันถกเถียงถึงการเอาชีวิตรอดออกไปประเด็นคือแอนดี้เดินไม่ได้และกลายเป็นตัวภาระขณะฮอลลี่ยังคงถ่ายภาพทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและเมื่อ JP ตำหนิว่านี่ไม่ใช่เวลาทำแบบนั้นอีกฝ่ายจึงยอมพูดความจริงว่าตัวเองกับเจนสันบังเอิญเจอประตูกลบนเนินเขา ซึ่งอาจหมายความได้ว่ามีคนอื่นอยู่นอกเหนือจากพวกเรา ดังนั้นการบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานถือเป็นเรื่องจำเป็น จากนั้นเจนสันยิงพลุไฟเพื่อขอความช่วยเหลือจากชาวเมืองในท้องถิ่น ก่อนที่ฮอลลี่จะลงมานั่งกล่าวโทษตัวเองว่ามันเป็นเพราะฉันที่ทำให้แดนนี่ต้องตาย ฉันควรจะบอกพวกเธอเกี่ยวกับประตูนั้นตั้งแต่เมื่อคืน JP โอบกอดและปลอบว่าไม่เป็นไร ไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ จากนั้นทั้งสามสุมหัวประกอบอาหารเพื่อประทังชีวิต เป็นเวลาเดียวกับที่ชายแปลกหน้าสองคนปรากฏตัวอย่างปริศนา และตะโกนถามไถ่พวกเขาว่าเกิดอะไรขึ้น พอดีฉันเห็นสัญญาณไฟเมื่อครู่ แอนดี้กระซิบว่าพวกเขาโกหก มันแปลกมากที่ทั้งคู่ไม่มีสัมภาระติดตัวมาเลย เพราะความกลัวที่ก่อตัวขึ้น ประกอบกับแอนดี้บอกให้ทิ้งเขาไว้แล้วรีบหนีไป เพื่อนทั้งสามจึงเผ่นไปตั้งหลักโดยทิ้งปืนพลุไว้ให้แอนดี้ เมื่อชายแปลกหน้ารู้ตัว มันจึงกราดยิงใส่ผู้ที่กำลังหลบหนีขณะแอนดี้ยิงขัดขวางเขาก็ถูกคมกระสุนฝังร่างจนสิ้นลมหายใจ ท้ายที่สุดทั้งสามก็มุ่งหน้าไปที่ประตูบานนั้นและช่วยกันเปิดมัน ขณะ JP โดนยิงจนบาดเจ็บเป็นเวลาเดียวกับที่ประตูเปิดออกพอดีทำให้ทั้งสามรอดชีวิตอย่างหวุดหวิดอย่างไรก็ตามดูเหมือนผู้ไล่ล่าจะหยุดลง และไม่มีท่าทีว่าจะพังประตูเข้ามาราวกับไม่อยากเข้าใกล้หลุมหลบภัยแห่งนี้ ภายในนั้นเต็มไปด้วยความมืดที่มองสิ่งใดแทบไม่เห็น ขณะ JP ร้องเจ็บปวดจากแผลที่ถูกยิง เมื่อเจนสันใช้โหมดอินฟราเรดทำให้เห็นแผงควบคุมไฟ และทันทีที่สับคันโยกเผยให้เห็นอุโมงค์สองแห่งที่ทอดยาวสุดสายตา เจนสันบอกว่าถ้าเราหนีออกไปข้างนอก เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายชัดๆดังนั้นแผนของพวกเขาคือค้นหาทางออกอีกแห่งหนึ่งที่น่าจะซ่อนอยู่ปลายอุโมงค์พวกเขาเลือกลงไปทางขวาซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่ไฟดับวูในความมืดฮอลลี่รู้สึกก็มีบางอย่างมาแตะตัวเธอ จึงกรีดร้องด้วยความตกใจ เจนสันซึ่งมองเห็นทุกอย่างในความมืดตวาดใส่ทั้งคู่ว่าอย่าฟุ้งซ่านผมไม่เห็นอะไรเลยนอกจากพวกคุณสองคน จากนั้นจึงเปลี่ยนไปลงอุโมงค์ด้านซ้ายขณะไฟติดติดดับดับๆทำให้คลำทางได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยเส้นทางสายนี้ได้นำพาพวกเขาไปสู่ห้องแลบทดลองแห่งหนึ่ง สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยแฟ้มลับและไฟล์งานของทหารรัสเซีย ขณะฮอลลี่พักทำแผลให้ JP เจนสันเดินเข้าไปสำรวจภายในห้อง จนเจอเข้ากับแฟ้มประทับชื่อนายทหารนับไม่ถ้วน โดยระบุว่าถูกฆ่าตายกันทุกคน ซึ่งตรงกับปีที่นักปีนเขา 9 คนเสียชีวิต รวมไปถึงเอกสารที่ระบุถึงเรือ USS Eldridge ในปี 1943 รัฐบาลสหรัฐได้ทำการทดลองย้ายสสารบนเรือลำนั้น ข่าววงในบอกว่าผู้คนที่ได้รับบาดเจ็บถูกอพยพขึ้นเรือ แต่กลับไม่มีใครพบเห็นพวกเขาอีกเลย ก่อนตระหนักได้ว่าเอกสารเหล่านี้เป็นความลับสุดยอดฮอลลี่เห็นท่าไม่ดีจึงชวนเจนสันรีบไปค้นหาทางออก โดยทิ้งให้ JP อยู่คนเดียวและบอกว่าฉันจะรีบกลับมา ทั้งคู่เดินลึกไปตามทางที่บีบบังคับจนพบเข้ากับห้องที่มีสัญลักษณ์เตือนภัยจากรังสีเมื่อไม่กล้าเสี่ยงเข้าไปดูจึงเลือกเปิดประตูอีกบานหนึ่งเผยให้เห็นร่างของทหารที่เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานฮอลลี่เดาว่าเขาน่าจะถูกส่งมาที่นี่เพื่อตรวจดูให้แน่ใจว่าความลับยังคงไม่ได้ถูกเปิดเผยอย่างไรก็ตามไม่สามารถระบุได้ว่าเขาตายจากอะไรเมื่อฮอลลี่เปิดช่องปากเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจซึ่งเธอเอะใจอยู่แล้วว่าลิ้นที่พบบนห่อตรวจตามันต้องเป็นของศพรายนี้อย่างไม่ผิดเพี้ยนโชคร้ายไปกว่านั้นคือรอบๆเต็มไปด้วยโครงกระดูกมนุษย์ซึ่งบ่งบอกชัดเจนว่าที่นี่คือห้องประหารแล้วสิ่งไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อมีเสียงประหลาดเล็ดลอดออกมาจากเงามืดทันทีที่เดินไปดูกลับต้องตกใจให้กับประตูที่อ้าออกเองภายในนั้นปรากฏตะขอเปื้อนเลือดที่เหมือนเพิ่งถูกใช้งานไปไม่นานพร้อมกับกล้องตัวหนึ่งที่คล้ายกับกล้องที่ตัวเองใช้งานอยู่หลังเปิดเครื่องก็พบไฟล์วิดีโอของพวกเขากำลังเล่นอยู่ในนั้นเป็นตอนที่ฮอลลี่เดินทางไปสัมภาษณ์พียอตคาร์ลอซึ่งเป็นสมาชิกคนที่10ของกลุ่มดิยัตลอฟที่เหลือรอดชีวิตที่น่าชงนใจไปกว่านั้นคือหลังจากลองกรอภาพไปสุดขีดก็พบว่ามันคือภาพของพวกเขาเองที่กำลังยืนจับกล้องอยู่ซึ่งเกิดขึ้นซ้ำกันตลอดระยะเวลาที่พวกเขาเริ่มออกเดินทางราวกับว่ามีคนจับตาดูพวกเขาตลอดเวลาจากมุมมองของพระเจ้าขณะทั้งคู่งุนงงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น JP ก็ได้ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดเมื่อฮอลลี่วิ่งไปดูพบสิ่งมีชีวิตพิสดารสองตัวกำลังลุมถึงร่างของเพื่อนเมื่อมันสัมผัสได้ว่ามีคนซุ่มดูจึงเคลื่อนย้ายไปมารอบถ้ำและต้อนทั้งคู่ไปยังประตูโลหะอีกบานซึ่งพวกมันมีโอกาสฆ่าฮอลลี่และเจนสันได้อย่างง่ายดายแต่ไม่ยอมทำด้วยเหตุผลบางประการหลังทั้งคู่เข้าไปข้างในและปิดล็อกแน่นหนายังไม่ทันหายหวาดกลัวก็เจอเข้ากับโพรงถ้ำซับซ้อนคล้ายประตูมิติเจนสันนึกย้อนกลับไปยังแฟ้มทดลองที่เขาเจอในตอนแรกมันระบุถึงเรือ USS Eldridge ในปี 1943 ที่รัฐบาลสหรัฐได้ทำการทดลองย้ายสสารบนเรือลำนั้นซึ่งโพรงตรงหน้าพวกเขาอาจเป็นคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดซึ่งเชื่อมโยงกับมิติเวลาก่อนฮอลลี่จะหวาดผวากับสิ่งที่พบเจอเจนสันปลอบโยนและบอกให้ทำใจดีๆไว้ซึ่งภาพที่ปรากฏในกล้องตอนนี้มันเป็นภาพเหตุการณ์ที่ออกข่าวไปทั่วประเทศในตอนต้นเรื่องหลังจากนั่งทำใจจนรู้ว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่นจึงตัดสินใจเข้าไปในประตูมิติเบื้องหน้าซึ่งก็ทำให้พวกเขาทะลุออกมานอกหลุมหลบภัยในสภาพหมดสติจนพบกับชาวรัสเซียที่พยายามให้การช่วยเหลือแต่ก็ถูกขัดขวางโดยเหล่าทหารที่ชักปืนขู่ให้ออกไปจากบริเวณนี้ก่อนลากตัวทั้งคู่กลับเข้าไปในบังเกอร์เช่นเดิมโดยที่หนึ่งในนั้นหยิบกล้องของเจนสันติดตัวไปด้วยมันน่าแปลกตรงที่สภาพภายในเต็มไปด้วยผู้คนและทุกอย่างดูใช้งานได้ตามปกติต่างจากตอนที่พวกเขาเข้ามาในตอนแรกซึ่งรกร้างและไร้ผู้อยู่อาศัยก่อนที่หนังจะเผยให้รู้ว่าทั้งคู่ได้เข้าประตูมิติย้อนเวลากลับมาในปี 1959 ซึ่งเป็นไทม์ไลน์เดียวกับ dyatlov pass ช่วงเวลาที่นักปีนเขา 9 คนเสียชีวิต และหญิงที่พบเขาตอนทะลุออกมาจากหลุมหลบภัย ก็คือป้าที่เซอร์เกย์พาฮอลลี่มาสัมภาษณ์ในตอนแรก ซึ่งเป็นหนึ่งในทีมค้นหาที่ขึ้นไปกู้ภัยกลุ่มดยัตลอฟซึ่งเปิดเผยว่าจริงๆแล้วไม่ได้มี 9 ศพตามรายงานที่ระบุ เนื่องจากเธอนับได้ทั้งหมด 11 ศพด้วยกัน เพราะอีก 2 คนที่เหลือก็คือฮอลลี่และเจนสันที่กำลังถูกพาไปยังห้องทดลอง ก่อนนำไปแขวนไว้บนตะขอลงทัณฑ์เพื่อขังลืมทั้งคู่ไว้ในนั้นตราบนานเท่านาน โดยสภาพของฮอลลี่และเจนสันในตอนนี้ กลายสภาพเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจอันเนื่องมาจากผลพวงของการย้อนเวลา และสิ่งมีชีวิตที่ทั้งคู่พบเห็นในตอนแรกก็คือตัวของพวกเขาเองที่อยู่ในจักรวาลคู่ขนานซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานยาวนานกว่า 60 ปี เนื่องจากติดอยู่ในห้วงของ Time Paradox ซึ่งเป็นความขัดแย้งของเวลา และสาเหตุที่พวกมันไม่ฆ่าทั้งคู่ในตอนแรกก็เพราะต้องการหาตัวตายตัวแทนมารับช่วงต่อเพื่อหลุดพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ และหยุดยั้งวัฏจักรของการเกิด Time Paradox โดยหารู้ไหมว่ามันยิ่งทำให้เกิดการแตกแขนงของเวลา ซึ่งทำให้เกิดจักรวาลคู่ขนานมากขึ้นไปอีก ดังนั้นฮอลลี่และเจนสันในจักรวาลคู่ขนานอื่นๆจะต้องวนเวียนอยู่ในลูปนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เหตุการณ์ dyatlov pass ปริศนาที่คาใจคนทั้งโลกแห่งศตวรรษที่ 20 ปัจจุบันก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลายแต่อย่างใด และดูเหมือนไม่ได้เข้าใกล้คำตอบที่แท้จริงเลยสักนิดโดยสภาพศพของผู้ตายแต่ละคนไม่สามารถหาสาเหตุที่เชื่อมโยงกันได้เลย การสอบสวนทางอาญาในเวลานั้น จึงสรุปว่าพวกเขาเสียชีวิตด้วยพลังเหนือธรรมชาติ แล้วระบบราชการของสหภาพโซเวียตก็ทำให้คดีเงียบลง ส่งผลให้เกิดทฤษฎีสมคบคิดมากมายถึงสาเหตุการตายของพวกเขาเหล่านี้ อย่างไรก็ตามในปี 2021 ซึ่งกินเวลายาวนานกว่า 62 ปี วิศวกรธรณีเทคนิคของ ETZ ซูริกและโจฮันกูมี หัวหน้าห้องปฏิบัติการจำลองหิมะถล่มที่ EPFL ได้นำคดีนี้ขึ้นมาปัดฝุ่น โดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย Animation Code ที่ใช้สร้างหิมะจากเรื่อง Frozen มาจำลองเหตุการณ์หิมะถล่มในคดี dyatlov pass โดยอ้างอิงลักษณะภูมิประเทศบริเวณจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นหุบเขา เพื่อพิสูจน์ว่าการตายของทั้ง 9 ชีวิต เกิดจากหิมะถล่มที่สามารถบดกะโหลกศีรษะและฉีกเนื้อเยื่อของมนุษย์ออกได้อย่างง่ายดายท้ายที่สุดปริศนานี้ก็ยังไม่ได้รับการคลี่คลายแบบ 100% เพราะผู้คนบางกลุ่มยังเชื่อฟังหัวว่าเกิดจากการทดลองลับของรัสเซีย หรือไม่ก็ถูกสิ่งลี้ลับเล่นงาน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Dyatlov Pass ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.7 คะแนน และเว็บ Rotten Tomato อยู่ที่ 48% หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ